ได้ไอ้สัตว์เหี้ยเมื่อก่อนกูเคยหาให้มึงแดกทำให้มึงแดกแค่ไหน เป็นอะไร
ถามตัวมึงเองดีกว่ามั้ง
เป็นขี้ตีนมึงเหรอเป็นลูกมึงเหรอ
แล้วมึงคลั่งประสาทแดกเอาอะไร
อะไรมึงคิดกับกูได้ยังไงพวกสัตว์
มีแต่มึงไปทำเขาไอ้ควาย
ไม่ต้องเป็นคนนี้ใช่ไหม เจ็บขนาดนี้ไอ้พวกสัตว์ หมา กิริยาสัตว์เดรัจฉา
เห่าเข้าไปเห่าเข้าไป
น มึงเก็บกูเป็นอะไรกันน่ะนึกจะว่ากูว่า
ใครด่ามึงใครด่ามึง
ก็ได้ยินมันว่ากูไม่ได้ยินเหรอหูมึงหนวกเหรอ
แล้วมึงไปว่ามันก่อนทำไมอะฮะมันได้อยู่ของมันดีๆแต่มึงเสือกไปหาเรื่องมันประสาทแดกเหรอ
ดูทีวีมึงไม่ได้ยินเสียงมันสักอย่าง กูอยากแม่
เรื่องแปรงสีฟันอ่ะไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินเลย กูยังไม่ได้ยินกูดูทีวีนี่เสร็จแล้วกูก็ไป
สาธุสาธุ
แล้วกูก็ไป
ใครทำอะไรให้มึงจะให้ทุกคนได้ยิน
มึงไม่ต้องสาธุขอทุกสิ่งที่มึงเคยกระทำคนอื่นได้ยินอย่างสมใจแน่
อะไร จะให้ทุกคนได้ยิน
อะไรของมึงแล้วมึง
ทนการกระทำของมึงมาหลายสิบปีละ
มาโมโหลูกแล้วมึงมาด่ากูเนี่ยกูไปตากผ้ามาเนี่ย
มึงไม่จำไม่สอนลูกมึงอะ
เอ้าแล้วมึงทำอะไรแล้วกูจะไปรู้หรอ
สอนตัวมึงเองดีกว่ามั้งควบคุมสมองตัวมึงเองให้ได้ก่อนดีกว่ามั้ง
เนี่ยมันแค่อาศัยท้องกูเกิด
ใครอยากอาศัยท้องมึงใครอยากอาศัยท้องมึง
ยิ่ง มันยิ่งสร้างความอันนั้น
ไปมัน ไม่ต้องสนใจกูเลยก็ดี
ไม่มีใครสนใจมึงตั้งแต่มึงคลั่งประสาทแดกหาเรื่องคนนั้นคนนี้อยู่แล้วไอ้ควาย
ในท้องกู สัตว์มันเกิดในท้องกู
สัตว์มาเกิดในท้องหรือท้องมึงมันสัตว์ควาย
บ้านช่องกูสกปรกโสโครกไม่ใช่คน
ก็มึงมันควายไงสมอง
ไอ้พ้นจากอีสัตว์พวกนี้ไปซะแล้วกูจะตายเป็นผีกูจะค้ำขาลาวี
มึงก็ไปซะสิ มึงตายมึงก็ไปคลั่งประสาทแดกในนรกเป็นพระยมบาลนะ
ต่อไปนี้ไม่ต้องมาสนใจใยดีอะไรกับกู3 วัน 4 วันเนื้อตัวกูคันหัวทนอีพวกสัตว์
โง่ไม่อาบน้ำอีกแล้วมาโทษคนนั้นคนนี้สภาพ
มึงทนได้ ตัวเองไม่ได้
มึงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่มึงไปหาเรื่องหาราวคนอื่นได้คืออะไรฮะ
ตัวเองได้กูคงไม่อาศัยมึงให้มึงอาบน้ำให้กู
มึงขี้เกียจถึงขนาดให้ใช้คนนั้นคนนี้ไปอาบน้ำให้สมเพชชิบหายเลยว่ะ
หกสองคน ทำอะไรไม่ทำอะไรดี ซุกหัวนอนหูยังหมาความทุกข์
มึงไม่ต้องมาทำเป็นบีบน้ำตาเสแสร้งทุกสิ่งที่มึงเคยกระทำมานานสั่งสมมานานแสนนานเขาเอิมละอามึงกันหมดแล้วอีกควาย
กูจะต้องบอกว่าลูกกินไหม ขายลูกกินขายผัวกิน
อย่าตอแหลมึงไม่ได้หาลูกกินมึงไม่ได้หาผัวกินเมื่อเกาะตังผัวแดกแล้วยังมีแน่เสนอหน้ามาพูดเอาหน้าเกินจริงสมเพชชิบหาย
ทั้งที่กูป่วย สัตว์นรกหูมึงมีอยู่ที่ไหนกัน
มึงกับตัวสัตว์เลยรู้ตัวบ้างปะ
ความรู้สึกมึงอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ในที่ที่ไม่มีมึงมาคลั่งประสาทแดกใส่ไง
อย่างนี้ไหมเรื่องแปรงสีฟันอ่ะจะทำกับแม่อย่างนี้ไหม
มีแต่มึงไปทำเขาไปตะคอกเสียงใส่เขาก่อนพอเขาตะคอกเสียงใส่คืนก็ทำมาเป็นไม่พอใจสมเพช
จะโวยวายเกรี้ยวกราดกับแม่อย่างนี้อีกไหม แม่ถามคำหนึ่งถ้าจะทำต่อไปก็ต้องทำไปเรื่อยๆทำไปไม่พอใจอะไรก็แสดงออกมา
มีแต่มึงแสดงออกมาจนคนเขาเห็นความคลั่งประสาทแดกของมึงหมดละ
แม่ไม่อยากให้ลูกบาป
อ้างบุญอ้างบาปกะกับป่วยแต่มึงจะทำอะไรกับลูกก็ได้เหรอมึงจะละเมิดสิทธิลูกยังไงก็ได้เหรอ
ไม่อยากให้ลูกมีบาปติดตัว แต่ถ้าแม่บอกกับลูกพูดกับลูก ลูกไม่เชื่อไม่ฟัง
มึงมาหาเรื่องด่าทอหยาบคายนี้ใครเขาจะไปฟังมึง
ก็แสดงอาการไปเลย
พ่อ
ทำไมบอกแม่อันนี้อันนี้ทำไมแบ่งอันนี้อันนี้รู้ไหมบางครั้งแม่สมองแม่ก็ไม่เหมือนเดิม
แต่มึงมาด่าด่าด่าเอาอาการคลั่งหาเรื่องคนนั้นคนนี้เหมือนเดิม ทำเป็นมาบีบน้ำตาเสแสร้งแล้วตอนทำทำไมมึงไม่คิดนะตอนมึงทำทำไมมึงไม่คิด
นึกถึงจิตใจแม่บ้าง
แล้วทีมึงนึกถึงใจคนอื่นไหมพอคนอื่นเขาทำบ้างทำไมเป็นบีบน้ำตาสมเพช
เวลาทำอะไร 3 วัน 4 วันเคยสนใจไหม
ต้องให้คนนั้นคนนี้มาสนใจเหรอไม่มีปัญญายืนด้วยลำแข้งของตัว
แม่จะคันไหม
ถ้า
เองเหรอ
แกบอกกิ๊บก็ทำแต่ถ้าแกไม่บอกมันก็ไม่ทำเพราะมันก็คงนึกว่าแกคงไม่อยากอ่าน
ไม่ใช่คนเราต้องอาบน้ำทุกวันไหม
มันไม่มีคน เดี๋ยวฟัง คนเราเนี่ย
ทำไมคนเราไม่มีสามัญสำนึก
มันมีมามันมีสามัญสำนึก
ถ้ามาแต่สามัญสำนึกคนอื่นแต่มึงไม่เคยดูสามัญสำนึกตัวมึงเองเลย
แต่อยากหนาวอยากหนาวอยากหนาว
เป็นเพราะมึง
คนเราต้องมีความเสนอความต้องการ
เป็นเหี้ยจันไร
มึงอะตัวจังไรเลยรู้ตัวบ้างปะ
ออกมาต้องบอก
แม้กระทั่งซื้อของการกินการเป็นอยู่มึงยังบอกไม่รู้จะหาที่ไหนกูเจ็บกูป่วยเงินทองมึงก็ยังรบกวนกู
มีแต่มึงอะไปรบกวนคนนั้นคนนี้เจ็บป่วยแต่เสือกไปหาเรื่องคนนั้นคนนี้ใครเขาจะไปอยากดูแลมึง
มึงไม่มีปัญญาหาแดกหรอวันวันมึงไม่ทำอะไรกินหรอ
และมึงไม่มีปัญญาหาเองเหรอต้องไปถามหาปัญญาคนนั้นคนนี้
แล้วหนูแบบว่านะ ยกไปถามพ่อ
มึงมีความสุข ที่แม่มึงทุกข์ พวกมึงมีความสุขที่มึงทำปิดประตูกระแทกใส่หน้า
มึงคิดเองเองว่าคนอื่นปิดประตูกระแทกใส่ทำอะไรอะไรก็กระแทกทำอะไรอะไรก็ประชดมึงไม่ต้องทำหาอะไรกันแล้วมั้ง
มึงมีความสุขที่ทำร้ายจิตใจแม่ พวกมึงจะบาปหนาติดตัว
อ้างบุญอ้างบาปคนอื่นเคยดูบุญบาปตัวมึงเองบ้างปะ
เอ้ยซื้อหวยนี่เหรอแม่ต้องแต่งหน้าทุกวันเลย
ไม่ใช่ไป
เก็บทำไม
จะคว้างหัวมึง
โอ๊ย
แม่รับไม่ได้ลูกมันตะคอกใส่แม่อย่างนี้
แล้วทีมึงไปตะคอกใส่เขาล่ะเขารับได้ไหม
ไม่กี่ครั้งที่แม่จะเข้าใส่หนูอะ
ตะคอกใส่เมื่อไหร่มีแต่บอกว่าลูกกินข้าว ลูกตื่น
เออก็แบบนั้นแหละที่ก็คือเหมือนพูดแบบเพื่อให้ได้ยินเฉยๆเขาพูดหลายครั้งแล้วแม่ได้ยินอะ
แล้วนี่น้องกิฟทำอะไรแป้งฟันน่ะทำไมไม่บอกอันนู้นอันนี้ทำไมน้องกิฟต้องว่าแม่
เอออารมณ์เดียวกับที่แม่บอกหนูเลยเออเนี่ยจับตรงนู้นนี่เอ้าเลยคิดเองไม่เป็นหรอพอบอกเอาคิดเองหยิบมาเอ้ากูมึงไม่ถามกูเหรอเบื่อ
ถ้าเบื่อก็ไม่ต้องยุ่งกับแม่ แม่ขอร้อง ไม่ต้องด่าต้องว่าแม่
มึงก็ไม่ต้องไปด่าไปว่าคนอื่น ไม่ชอบให้คนอื่นทำแบบไหนมึงก็อย่าทำกับคนอื่นแบบนั้น เข้าใจไหมไอ้ควาย
พี่ก้องเปิดประตูปิดประตูเสียหน้าปัง
คือเข้าใจ
กูว่าปิดของกูดีๆแต่มึงมันคิดเองเออเองมโน
แต่ว่า
เรียก
เองประสาท
ลูกมากินข้าว ลูก มาเอาข้าวเรียกมันมาแต่ละครั้งมันจะได้ดีตลอดมันจะได้อิ่มตลอด
ถ้ามึงทำแล้วมึงมาพูดอย่างนี้มึงไม่ต้องมาเรียกก็ได้นะแต่กูไปหาซื้อแดกกูเองมึงไม่ต้องมาเรียกกับข้าวห่วยๆกากๆมีแต่ปรุงรสเยอะมีแต่ทำให้ไตเสียหายกูไม่แดกหรอก
จะได้ บางทีเรียกมาลูกมาตัง ลูกมากินข้าว ทำไมกูต้องมายุ่งกับพวกมึงในเมื่อพวกมึงไม่อยากยุ่งกับกูทำไมกูต้องมาสนใจกับพวกมึง
แล้วใครขอให้มึงมายุ่งอ่ะแล้วใครขอให้มึงมาสนใจอ่ะแล้วใครขอให้มึงมาเสือกอ่ะเสือกโง่มาวุ่นวายกับคนอื่นเองแล้วมาโทษคนนั้นคนนี้สภาพ
หยิบไปแช็กมา แช็กมา
เข้าใจว่าก็ที่โตอ่ะเอาอย่างเช่นประตูเนี่ยแม่ฉันมองว่าประตูอะมันฝืดใช่ไหมล่ะมันก็ต้องปิดแบบกระแทกให้มันแบบเข้าไหมใช่ไหมแล้วพอประตูมันฝืดส่วนอันเนี้ยตอนแรกประตูมันฝืดมันก็ต้องปิดอันนี้ใช่ไหมล่ะแต่อันเนี้ยมันไม่ฝืดแล้วพอปิดอ่ะมันก็เหมือนแบบกระแทกเสียงดังปึ้ง
น้องจิ้มมาไว้แช็กมา ไม่หรอกเวลาแม่พูดกับมันยังไม่ทันเสร็จมันก็กระแทกประตูใส่
กูว่าปิดของกูดีๆแล้วมึงมาอะไรหาเรื่องหาราวคนอื่นเป็นวันเอื้อมระอากับคนประเภทแบบมึงสุดๆละ
เอาไปแจ้งมาบอกแม่ทำอะไรก็ไม่ค่อยไหว
แต่มึงมาไล่ด่าไล่ว่าคนอื่นไหว
ว่าพูดเงา
มึงบีบน้ำตาไปเถอะบีบหยดน้ำตาไปกระมังก็ไม่อาจลบล้างสิ่งที่มึงเคยกระทำได้
แค่นี้กูไม่เครียดพอแล้วไอ้สัส
เพราะมึงเสือกทำตัวมึงเองไงไม่มีใครเขาไปทำให้มึงเครียดมีแต่มึงทำตัวมึงเอง
เฮ้ย เฮ้ย
เชื่อตัดเชื่อมีดฟันเลวลาดแล้ว เรียกละอายายกูทำแบบนั้นเลย
แล้วมึงคิดว่าคนอื่นเขาจะไปทำมึงคืนเหรอมึงทำกับคนอื่นมายังไงคนอื่นเขาก็จะทำมึงกลับไปอย่างนั้นแหละจำใส่กลาหวนดักดานของมึงไว้ด้วยนะอีประสาท
ส่วนนี้ต้องคอยอีกแล้วก็มาโทษว่าพวกเราไม่เตือนอีก
เอามาให้มันตายไปเลยไม่ต้องเตือนไม่ต้องบอก
กูเห็นพูดอย่างนี้กี่ครั้งละถ้ามึงจะทำจริงๆมึงทำไปนานแล้วแหละไม่มาเรียกร้องความสนใจสร้างความรำคาญแบบนี้หรอก
ตายก็จบ
จะบอกให้เราบอกว่าแม่
เอามา
บอกให้อย่างง้นอย่างนี้ไม่เป็นห่วงแม่เลย
มึงไม่เคยห่วงอยู่แล้ว อาบน้ำ3 วัน 4 วันขันก็ขัน
ไม่บอกจะไปรู้ไหมอ่ะ
มึงต้องบอกด้วยเหรอมึงรู้เองไม่ได้เหรอ
แล้วต้องคอยให้คนอื่นเขามาตรัสรู้กับชีวิตมึงเหรอชีวิตตัวมึงเองมึงยังรับผิดชอบไม่ได้ต้องให้คนอื่นมารับผิดชอบให้มันน่าสมเพชไหมเนี่ยฮะ
จะเอายังไงกันแน่อ่ะ
เรื่องนี้ไม่ต้องถาม เพราะมันทำดีมันต้องถามด้วยเหรอ
แล้วเขาต้องตรัสรู้กับชีวิตมึงด้วยเหรอ
ทำไมมันทำชั่วกันมึงทำไมไม่ถามต้องถามหรอ
เอาเมื่อวานไงแต่ก็พูดได้อยู่นะเมื่อวานไง
บางทีแม่พูดอะไรไป บางทีคำพูดแม่ยังพูดไม่ถูก
แต่มึงด่าคนอื่นถูก
ปักคอย